สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องว่า keycap เนี่ยซื้อมาเพื่ออะไรแล้วเราจะยอมเสียตังค์ซื้อมันทำไมนะครับผมก็เหมือนกันครับ เราเห็น keycap เนี่ยสวยเนี่ยเราก็อยากเอามาติดคีย์บอร์ดใช่ไหมอันเนี้ยเรื่องปกติก็เหมือนกันกับที่ เหมือนแม่คุณเนี่ยไปเดินเลือกห้างแบบไปเดินจตุจักรอย่างเงี้ย แม่เห็นเสื้อสวยไอ้ตัวนี้ตัวเท่าไหร่คะอ่ะเห็นไหมถามว่าใส่ไปแล้วมันบินได้ไหมครับมันก็บินไม่ได้มันก็แค่ใส่เฉยๆใช่ไหมล่ะก็เหมือนกันครับผมเห็นปุ่มคีย์บอร์ด ถามว่าเท่าไหร่ครับอ๋อ200ใช่ไหมเราก็ยอมใส่จ่ายตังค์ซื้อเพื่อเอามาใส่มันก็เหมือนกันครับเหตุผลมันก็ง่ายๆครับ โอเคครับอย่างต่อไปแล้วมันดียังไงถามว่ามันกดแล้วมันแบบบินได้อย่างนี้ไหมมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกครับมันดีต่อใจมากกว่าคือแบบปุ่มนี้เราเห็นเราชอบอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกอยากจะกดมันมากขึ้นอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่คนเหมือนกันครับแต่สำหรับผมแล้ว มันเท่ดีครับ บางปุ่ม 2-3 พันเลยทำไมถึงราคา 2-3 พันแบบนั้นเพราะว่าความเป็น handmade หรือว่าความเป็น metal ในตัวครับความ metal คืออะไรคือมันจะเป็นปุ่มเหล็กปุ่มเหล็กนี่มันให้ความรู้สึกในการกดมันจะแตกต่างจากปุ่มพลาสติกทั่วไปนะครับผมก็คือมันจะรู้สึกว่าแน่นมันจะมีน้ำหนักกว่านั่นแหละครับคือมันดีอ่ะเราก็ซื้อมาติดไอ้ปุ่ม WSD อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีครับเวลาเรากดแบบเดินอะไรอย่างนี้มันก็จะ สะดวกขึ้นมัน ก็ปุ่มอ่ะมันก็กดได้เหมือนกันปะ หรือว่าซื้อบางปุ่มเพื่อเหตุผลบางอย่างนะครับก็คือปุ่ม WSD เนี่ยบางร้านบางเจ้าเนี่ยเขาจะออกแบบมาให้ แบบนิ้วโดยเฉพาะนะครับแบบว่ามุมซ้ายสูงมุมขวาสูงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มือเราเนี่ยแบบไม่ไปกดผิดแบบไปกด ตัว Q ตัว E หรือว่า Cap Lock หรือว่าตัว F อะไรอย่างงี้นะครับเพื่อแบบว่าให้กดแค่ WSD ให้มันถูกแค่นั้นอันนั้นก็มีนะครับผมแล้วก็ปุ่มอื่นเนี่ยเช่น Space Bar อย่างเงี้ยเพราะว่า Space Bar จะเป็นแค่แถบโล่งๆใช่ไหมล่ะแต่อันนี้เขาต้องการแบบว่าเนี่ยเราผมอยากได้ลายอะไรอย่างงี้นะครับเพื่อไม่ให้มันโล่งเกินไปอันนี้เขาก็ยอมเสียตังค์ซื้อนะครับแล้วแต่คนเหมือนกันครับเหมือนกับที่ รองเท้าเรามีรองเท้าแตะดีๆใช่ไหมล่ะสุดท้ายเราก็ ไปซื้อรองเท้าแตะที่มันราคาแพงกว่าถามว่ามันใส่แล้วมันเดินได้เหมือนกันไหมมันก็เดินได้เหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวผมขอพูดถึงเรื่องส่วนตัวกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าเด็กบางไม่ใช่บางคนดิส่วนใหญ่เลยนะครับถามว่าพี่ไอซ์ครับพี่ไอซ์ซื้อปุ่มมาติดตรง แถบที่เขาเอาไว้พิมพ์ธรรมดาเนี่ยหรือว่าพวกแถบที่เขียนว่าG H J อะไรพวกนี้ครับแบบ The for Hog ดอยงานสวอย่างเงี้ย พี่ไอซ์ซื้อมาติดแล้วพี่ไอซ์จำอังกฤษจำภาษาไทยได้ไหมผมจะบอกเลยนะครับว่าผมจำได้ซึ่งผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นเลย เพราะว่าเวลาผมกดเนี่ยผมก็แทบไม่ได้มองคีย์บอร์ดอยู่แล้วนะครับ ขอตอบไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับว่า พี่จำได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ต้องมาซีเรียสเรื่องพี่นะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องตัวเองเพราะฉะนั้นน้องอย่ามาซีเรียสเรื่องพี่นะครับโอเคยังไงก็สุดท้ายขอฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกด subscribe และแชร์ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมว่าจะพูดอะไรอีกหรือว่าจะให้รีวิวของอะไรอีกคอมเมนต์นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมอย่าลืมเจ็บตาเจ็บตูนนะ บ๊ายบายครับ